ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปตามล่าหาไอเทมครบรอบ หนึ่ง ปีของ Delta Force Mobile อย่างรังนกทองคำนั่นเองครับ ไว้เป็นไอเทมของแดงประดับ ไอ ดี เท่ๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยหลังจากได้รังนกทองคำมาแล้วนะครับก็ยังได้ส่วนของฉายาไว้ใส่รูปโปรไฟล์ก่อนกดเริ่มเกมเท่ๆได้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนขั้นตอนในการไปเก็บรังนกทองคำนะครับอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมสุดพิเศษเลยนะครับกิจกรรมเนี่ยก็มีเวลาจำกัดด้วยนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนเอาเป็นว่าขั้นตอนเนี่ยมันทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับก่อนเราจะไปเริ่มกันวันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำครับ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบเลยครับหรือใครอยากจัดแบบรายปีก็มีเหมือนกันนะครับใครที่สนใจอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสามารถกดไปที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปได้เลยครับไปจัดกันเยอะๆนะทุกคนส่วนใครที่มองหาร้านเติมเกม Delta Force Mobile นะครับผมก็ต้องขอฝากร้าน Junebiko Shop ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกงไม่โยนไม่คามุยนะตอนนี้เนี่ยสามารถเติมได้ทั้ง ยู ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี Pass เลยนะครับถ้าเติมแบบ ไอ ดี Pass เนี่ยก็จะถูกกว่านั่นเองครับตอนนี้เนี่ย skin เข้ามาเยอะจะจัดเลยใครที่สนใจสามารถกดไปที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเก็บรังนกทองคำนะครับซึ่งกิจกรรมนี้มันก็ใกล้จะหมดแล้วไงก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวทำคลิปให้สำหรับใครที่ยังไม่ได้สักหน่อยแล้วกันนะครับถ้ากิจกรรมหมดเนี่ยก็เสียดายแย่เลยนะช่วงที่รังนกทองคำมาแรกๆเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมกำลังเก็บ rank อยู่นะครับแล้วก็ฟาร์มเงินด้วยรู้สึกว่าตังค์ตัวเองเนี่ยมีน้อยและ map คุกมันเพิ่งมาใหม่ไงมันต้องไปเก็บของใน map คุกด้วยก็เลยเอ้ยไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวสักผ่านไปสักพักนึงค่อยมาเก็บฉายานี้แล้วบังเอิญเมื่อวานเนี่ยมีน้องมาชวนนะว่าพี่ไปทำฉายารังนกทองคำกันเออเดี๋ยวมันจะหมดแล้วแล้วก็มันก็สวยด้วยนะซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ทางเท่าไหร่ครับแต่ว่ามีน้องนำเอาเป็นว่าขั้นตอนการทำพื้นฐานเนี่ยมันจะต้องรู้อะไรบ้างเอาเป็นว่าอันดับแรกเลยนะครับสิ่งแรกที่ทุกคนต้องรู้คือมันต้องใช้กล่องโปรโตคอลนะครับทุกคนในแต่ละแผนที่เนี่ยมันจะมีการ drop กล่องโปรโตคอลนะครับคือ Zero Dam เนี่ยใช้ทั้งหมดสองกล่องแล้วก็ Rally Grove ใช้ทั้งหมดหนึ่งกล่องแผนที่ Base Case ใช้ทั้งหมดสองกล่อง Space City สองกล่องแล้วก็สุดท้ายครับ map คุกหรือว่า Tight Prison นั่นเองใช้แค่หนึ่งกล่องเท่านั้นครับแต่ว่า map นี้เนี่ยเป็น map ที่ยากที่สุดเลยนะครับในตัวกล่องโปรโตคอลเนี่ยมันจะมี drop ในแผนที่นั้นๆนะครับซึ่งเราต้องใช้ทั้งหมดเลยนะทุกคนผมจะอธิบายคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องไปเก็บกล่องโปรโตคอลให้ครบก่อนนะครับทุกคนทุกแผนที่ที่ผมบอกไปว่าแต่ละแผนที่เนี่ยใช้ทั้งหมดกี่กล่องนะครับซึ่งหลังจากที่เราเก็บแล้วนะครับเราก็ต้องไปโหมด Rally Grove เพราะว่าประตูทางเข้าในการไปเอารังนกทองคำเนี่ยมันอยู่ในแผนที่นั้นในโหมดง่ายนะจากที่ผมได้ลองเก็บมานะครับฉายานี้ถามว่าเก็บยากไหมมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับมันจะไปยากตรง map คุกแต่ว่าถ้าเรามีสามคนใช่ไหมทุกคนเราสามารถแบ่งคนไปเก็บได้นะคนหนึ่งไป Zero Dam ไป Base Case ไป map คุกหรือว่าไป Space City เนี่ยเราสามารถแบ่งกันไปเก็บได้ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยจะต้องไปด้วยกันทั้งหมดสามคนถ้าเราแบ่งกันไปแล้วเราสามารถเก็บได้แป๊บเดียวครับบอกเลยเอาละครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูจุด drop กล่องโปรโตคอลที่มีทั้งหมดในทุกแผนที่เลยนะครับว่ามีจุดไหนบ้างมีทั้งหมดกี่กล่องสองกล่องแรกจะอยู่ในแผนที่ Zero Dam นะครับจะเริ่มที่แผนที่นี้เลยไม่ว่าจะเกิดจุดไหนก็ช่างนี่ครับมันจะอยู่ในท่อเมืองบาแลกนั่นเองครับทุกคนเดินไปด้านหลังแล้วก็จะเจอนะพอหลังจากเราเข้าเมืองบาแลกปุ๊บมันก็จะมีท่อตรงนี้อ่าทุกคนที่เล่น Zero Dam น่าจะรู้นะครับเข้าไปได้นะ เข้ามาแล้วก็หันไปทางซ้ายนะครับมันจะไม่ใช่โซนนี้นะทุกคนมันคือโซนข้างหน้านี้ครับมันจะมีสะพานตรงนี้ หลังจากเราขึ้นสะพานก็หันหน้ามาทางนี้ครับกล่องโปรโตคอลจะอยู่ตรงนี้เลยหลังจากทุกคนลงสะพานเหลืองมาเสร็จก็มาปีนกล่องตรงนี้นะครับแล้วก็กล่องโปรโตคอลจะอยู่มุมขวานี่เลยครับอันนี้คือกล่องที่เราจะต้องใช้นะในการเปิดประตูนะครับซึ่งกล่องอันนี้ถ้าให้ดีทุกคนก็เอาใส่เซฟไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่กระเป๋าก็ได้แต่ที่สำคัญเลยคือต้องเอาออกไปให้ได้ด้วยหลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บกล่องต่อไปกันครับในแผนที่ Zero Dam กล่องที่สองก็จะอยู่ในท่อเหมือนกันนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราต้องมาเมืองซีเมนต์นะครับนี่เมืองนี้ทุกคนน่าจะรู้จักที่มีรถปูนเยอะๆมันจะอยู่ในท่อตรงนี้นะครับคือทางเข้าเนี่ยมันก็เข้าได้หลายทางมากนะในซีเมนต์เข้าตรงนี้ก็ได้หรือว่าไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นกำแพงแตกตรงนี้อ่าเห็นไหมทางนี้เข้ามาได้ให้เราวิ่งมาตรงนี้แล้วก็ลงไปด้านล่างนะครับมันจะเป็นท่อผ่าไปตรงนู้นให้วิ่งตรงลงมาเลยนะครับเนี่ยตรงลงมาเลยพอตรงมาปุ๊บก็จะเจอเลยนี่เห็นปะทุกคนเห็นปะช่องระบายอากาศตรงนี้แล้วก็ขึ้นแผ่นไม้ปีนกล่องเข้าไปแล้วก็นั่งย่อไม่ต้องไปทางซ้ายนะทุกคน นี่ครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือ ด้านล่างมันจะเป็นห้องลับนะครับก็จะมีกล่องโปรโตคอลนั่นเองนี่ครับนี่ก็จะเป็นกล่องที่สองในแผนที่ Zero Dam นั่นเองเสร็จแล้วนะครับหนึ่งแผนที่ต่อไปก็จะไปแผนที่ Lely Grove กันครับแผนที่ Lely Grove เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดหนึ่งกล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ mark ให้เลยมันจะอยู่มุมซ้ายล่างของแผนที่นะครับจุดนี้มันจะเป็นจุดที่มีระเบิดเยอะๆนะครับวิ่งตรงชิดขวาเลยครับมุมนี้ ตรงมาก็จะถึงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นป้ายเยอะๆเห็นทุกคนเห็นกล่องยังนี่กล่องก็จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่มันมีป้ายคือมันมีระเบิดนะครับทุกคนต้องระวังด้วยนะเวลาเดินเข้าไปแต่เราสามารถมองระเบิดได้นี่เห็นหรือเปล่าเห็นจุดดำๆที่พื้นไหมครับอันนี้คือระเบิดนะถ้าเหยียบนี่ตายได้เลยนะครับเราก็เดินหลบๆมาหน่อยนะแล้วก็เข้าไปเก็บได้เลยครับแผนที่นี้มีแค่หนึ่งกล่องแต่ว่าหลังจากที่ทุกคนเก็บครบแล้วเนี่ยทุกคนต้องกลับมาแผนที่นี้อีกหนึ่งครั้งนะเพื่อเปิดประตูขอต่อที่แผนที่ Space City เลยนะแผนที่นี้เนี่ยมันจะอยู่กล่องมานะมีทั้งหมดสองกล่องนะครับกล่องแรกคือไอ้ห้องตรงนี้ครับเราต้องมาเปิดห้องนี้เพื่อรับ
อันนี้คือไปใส่ ชุดแล้ว ใช่ไหมไม่ใช่ เรา อ่านเลย จุดแรก จุดแรกอยู่นี่
quest นะครับแต่ว่าก่อนเราจะเปิดเนี่ยเราต้องมาดูเลขตรงนี้ครับตรงบันไดหนึ่งจุด
ศูนย์แล้ว
อ่ะอย่างของผม
ศูนย์
รอบนี้เนี่ยเลขแรกจะเป็นเลขศูนย์นะครับแต่ว่าของทุกคนเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับผมนะ
จุดที่สอง
มันจะสุ่มเลขแต่ว่าตำแหน่งที่บอกเลขเนี่ยจะอยู่ที่เดิมแล้วก็ในจุดที่สองนะครับให้ทุกคนวิ่งมามันจะอยู่ข้างๆตึกมุมนี้ครับ
ศูนย์ห้า
มองขึ้นไปด้านบน อ่านี่ก็จะเป็นจุดที่สองนั่นเองครับของเลขเราต้องใส่เลขหน้าห้องเมื่อกี้นะ
สุดท้าย
แล้วก็จุดที่สามจะอยู่ด้านบนนะครับอ่าเราต้องวิ่งมาใต้นี้มันจะมีสัญลักษณ์แบบใบ้ๆเราอยู่นะครับว่าเลขมันอยู่ตรงไหน
แล้วก็สี่
แต่เลขของทุกคนจะไม่เหมือนกับของผมอ่ะอันนี้ก็เป็นเลขสี่นะครับเลขสุดท้ายแล้วก็ไปใส่ที่ห้อง
มันเป็นภารกิจ quest นะพี่
กลับมาที่ห้องเดิมแล้วก็มาใส่รหัสตรงนี้ได้เลย ศูนย์ ห้า สี่อันนี้ก็คือเลขของผมแต่ว่าเลขของทุกคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเข้ามาจะเจอกล่องรับ quest นะ
แบงค์รับเลย
ให้เรารับไปเลยครับ quest นี้เนี่ยเราต้องไปวางระเบิด ซี โฟร์ นะครับเพื่อทำการเปิดห้องนะกดรับ quest แล้วก็ไปตามสัญลักษณ์ที่มีสีฟ้าขึ้นตรงนี้เพื่อวาง ซี โฟร์ นะครับเวลาที่วาง ซี โฟร์ เหมือนแผนที่อื่นเลยภารกิจ quest นี้เนี่ยจะมี bot มาเยอะมากๆนะครับแล้วก็รอเวลานับถอยหลังแล้วก็ระเบิดก็จะระเบิดนั่นเองให้เราเคลียร์ bot ระหว่างนี้ไปเลยนะครับ bot ก็จะมาเยอะมากๆระวังคนมากันด้วยนะทุกคนพยายามให้ safe ว่างก็ได้นะถ้าอยากให้มันง่ายนะ
เกินไป
หลังจากห้องเปิดแล้วครับนับถอยหลังเสร็จแล้วเราก็จะเจอกล่องนี่เลยครับ นี่แหละ อันนี้แหละกล่องที่เราต้องใช้ แต่ว่ามันยังมีอีกหนึ่งกล่องนะครับสำหรับ Space City อีกกล่องนึงเนี่ยมันจะอยู่ตรงสะพานขาดครับ อันนี้คือจุดออกของเราทุกคนจำจุดออกตรงนี้ได้ไหม แล้วก็นี่ครับสะพานขาดมันจะอยู่มุมนี้ นี่เลยกล่องโปรโตคอลจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็มันก็จะใกล้กับจุดออกจรวดด้วย ให้เราวิ่งขึ้นมาแล้วก็ขึ้น zipline สลิงตรงนี้ขึ้นไปนะครับ หลังจากขึ้นมาแล้วนะก็วิ่งเลี้ยวขวามาเลยครับ ตรงยาวเลยนะทุกคน พอขึ้นตรงนี้แล้วตรงยาวเลยครับ อ่านี่ถึงแล้วสะพานขาดนะครับที่มีกล่องโปรโตคอลนี่เลยครับกล่องก็จะ drop อยู่ตรงนี้ ทุกคนก็เก็บไป Space City สองกล่องนะอ่าอย่าลืมนะครับเก็บไปให้ครบนะ
รีบเก็บเลยดิ
Base Case อีก สอง กล่องตำแหน่ง drop กล่องแรกจะอยู่จุดนี้เลยครับที่ผม
เก็บเลยเนาะ
mark mark สีเขียว
รีบเลยรีบเลย
ในตานี้เนี่ยผมเกิดค่อนข้างใกล้เนี่ยครับคือเกิดมาก็หันหลังวิ่งไปเก็บได้เลยนะครับ มันอยู่ใกล้จัดๆเลยนะเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนลองไปเก็บดูก็จริงๆแล้วตาเดียวก็น่าจะได้แล้วนะครับสำหรับแผนที่นี้
นี่นะพี่ นี่เลย
มันจะมีอีก quest หนึ่งที่จะต้องใช้รหัสนะสำหรับกล่องที่สองของ
ตรงจุด
Base Case ก็จะอยู่มุมซ้ายของแผนที่โซนกลางนะครับใกล้ๆกับ
นี่เลยจุดไอ้กลุ่ม เดี๋ยว
quest ภารกิจที่ชอบมีให้เรากดนั่นแหละ
เราต้องใช้รหัส นี้ตรงนี้
กล่องนี้เนี่ยจะเป็นจะต้องใส่รหัสในหน้าห้องนะครับ นี่มันจะมีสัญลักษณ์ใบ้อยู่
อยู่ล่าง
อ่าด้านล่างนะครับ เลขแรกก็คือเลขศูนย์แต่อย่าลืมนะครับว่าของทุกคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน จากนั้นก็ข้ามสะพานไม้มา ก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า
เลขสาม
เลขสาม
ใช่
เห็นไหมทุกคนจุดสุดท้ายไอสัญลักษณ์มันบังอยู่นะครับ
แล้วก็ทุกคนก็
จุดสุดท้ายก็จะเป็นเลขเก้านะครับ เลขเก้าจะเป็นจุดสุดท้าย หลังจากนั้นเราก็เอารหัสที่เราได้มาเนี่ยไปใส่หน้าห้องให้ถูกต้องนั่นเอง ศูนย์ สาม เก้า นี่ครับ ก็จะเปิดห้องแล้วกล่องโปรโตคอลก็จะอยู่ตรงนี้เลย ขอไปไวๆกับกล่องสุดท้าย map คุกของเรานะครับอ่าทุกคนจำตรงนี้ไว้เลยนะครับ map คุกเนี่ยมันจะมีทะเลที่ออกมาได้นะครับ ซึ่งตำแหน่งของมันจะอยู่ตรงท่อนี้ นี่ครับมุมขวาของแผนที่จะเป็นท่อขาวๆซึ่งมันอยู่มุมนอกนะทุกคนพยายามออกมาตรงนี้ให้ได้นะครับจะง่ายเลย หลังจากขึ้นมาแล้วใช่ไหมทุกคนสมมติว่าทุกคนออกมาข้างนอกได้แล้วขึ้น zipline ตรงนี้อ่ะทุกคนก็วิ่งมาเลยครับแล้วก็ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ชิดริมซ้ายไปนะครับไม่ต้องวิ่งขวานะชิดซ้ายไปเลย ตรงซอกนี้หลังจากวิ่งขึ้นมา เราก็จะเจอทะเลสาบข้างหน้าครับอ่านี่เห็นท่อแดงๆหรือเปล่า นี่เลยตรงจุดนี้เลยครับตรงจุดท่อแดงๆนี่เลยหันขวานิดนึงหันด้านขวานิดนึงก็โดดได้ครับ แล้วก็มุดลงไปนี่เจอทันทีเลยครับนี่ก็คือกล่องสุดท้ายที่เราจะใช้ในการเก็บรังนกทองคำนั่นเอง แล้วก็เอาออกไปให้ได้แบบคุกเนี่ยมันจะเข้ายากเพราะว่ามูลค่ามันสูงใช่ไหมแต่เราก็ต้องยอมอ่ะทุกคนถ้าอยากได้นะก็ให้เอาเนี้ยใส่ safe แล้วเราจะไปตายหรือว่าจะวิ่งออกจะสับออกอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับหลังจากที่ทุกคนเก็บรวบรวมกล่องโปรโตคอลครบแล้วนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับในการได้รับรังนกทอง นั่นก็คือการกลับไปที่ map Lily Grove เพื่อเข้าประตูมิตินั่นเองครับจุดที่เราจะเอากล่องไปวางเนี่ยมันจะอยู่ตรงถ้ำนะครับทุกคนมันจะเป็นน้ำตกสามชั้นเลยล่ะตรงนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งไปให้ดู นี่ครับถ้าใครเล่นแบบ Lily Grove เนี่ยก็น่าจะเห็นผ่านๆตามมาบ้างนะครับน้ำตกตรงนี้เนี่ยมันสามารถเข้าไปได้นะทุกคนมันก็จะเข้ามาทางนี้เลยอุโมงค์นี้มันเข้าได้สองทางเลยล่ะตามทางเข้ามาเลยได้เลยครับทุกคนมันก็จะเจอห้องโถงใหญ่ในถ้ำตรงนี้อ่าเห็นประตูหรือยังนี่นะครับแล้วมันก็จะมีจุดให้วางกล่องโปรโตคอลตรงสัญลักษณ์เดลต้าเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถจำกล่องได้นะแต่ผมมองว่ามันก็ไม่ต้องจำก็ได้เราก็แค่วางกล่องที่มีอ่าถ้ากล่องไหนที่มันถูกต้องนะมันก็จะไม่สามารถเก็บคืนได้คือวางไปปุ๊บมันจะล็อกเลยเราจะเก็บไม่ได้แล้วอันนี้คือตำแหน่งของมันที่ถูกต้องถ้าหากว่าเราวางถูกต้องมันจะเก็บขึ้นไม่ได้ทุกคนต้องวางให้ครบนะมันจะมีด้านบนด้วยลองดูดีๆนะมันจะมีสัญลักษณ์ใบ้อยู่นะครับหลังจากวางครบแล้วก็สามารถเปิดประตูเข้าได้เลยครับเดี๋ยวไปชม reaction ตอนนั้นสักหน่อย
ได้ยินต้องได้ยินเสียงกัน
ไป
มาเข้าแล้วนะ Space City
วิ่งยาวเลยครับ
วิ่งตามไปถังน้ำมันไปพี่
เปิดไป เฮ้ย นี่ไงทุกคนถังน้ำมัน
โอ้ย
อ๋อผมจะได้แล้วรังนกทองคำยืด
จ๋าเหลือเกิ
<laughs>
นโอ้เร็ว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 โคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็วเลยโอ้โห
เฮ้ย เอ อ slow motion จัด
ถึงถึงประตูกันยังถึงประตูกันยังถึงประตูกันยัง
โอ้
โหพูดถึงถ้าได้ถังน้ำมันด้วยนี่เฟี้ยวเลยนะ
ถึงแล้วถึงแล้วไม่ มายังไม่
ถึงแล้วผมถึงประตูแล้ว
ถึง เลยโอ้
ผมถึงประตูแล้วเนี่ย
เอาเปิด
ถึงประตูยังกดเปิดนะถึงประตูแล้วกดเปิดเออจะเข้าไป
นี่ไงมาลิลี่โกปิดเพลงใช่ไหม
ไป
ต้องปิด
จุดไอ้
ตรง
เพลงเนาะ
จุดแผ่นเสียงครับ จุดแผ่นเสียงอะ
แผ่นเสียงแผ่นเสียงเออไปกดจุด
โอเค
หลับตาครับ อยู่ไหน
แล้วก็ปิดแผ่นเสียงอีกรอบหนึง
ปึ๊บ โหเบคเคส
ทีนี้หยุดอีกหยุดอีกรอบหนึ่งไปกดหยุดอีกรอบหนึ่ง
เอ้ยใช่ป่าวะ <laughs> ไม่รู้อะเหมือนเบคเคสเลย หยุดเสียง
เออเออตัดต่อ
เนี่ยชอบฉากนี้อะเห็นใน TikTok แล้วแบบ โอ้โหแม่งโคตร
ก็ map นี้แหละพี่แผนที่ map นี้แหละ
อุ้ย นี่ไงผมโดนบอสตบโดนแล้วโดนแล้ว
ใช่ใช่ดูมอสตบแล้วก็
ไอ้ไอ้จุดนี้
โดนบอสตบแล้วนะครับ
กล่องแตก
แหละหลอนสุดละ
นี่ไง
สลับ ต้องอัดอัดทุกฉากนะพี่แบงค์อัดทุกฉากนะ
โอเค ตามทางเนอะ
ใช่
โอเค
มันหลอนมากเลยอะช็อตแบบ
ชี้ไปทางไหน มันขยับด้วยไงทุกคน
<laughs> ผมทำจนผมรู้ว่าเหี้ยคิดเอาอะ
เฮ้ยเขาทำดี สวยนะ ปึ๊บ
เพราะว่าพาคนอื่นไปทำเยอะไง
อ่ายางยาง ยางนะครับอันนี้ยังมันมันไม่น่ากลัวนะครับอันนี้อาจจะยังอาจจะยัง
ทีนี้ก็ดึง ดึงสวิตช์ ดึงสวิตช์ปั๊บออก
<laughs> แต่ดีนะทำสวยมากอุ๊ย
ทีนี้ก็ไปแมป
ทางไหนโอเค คือเขาก็จะเหมือน
มาแมปวันนี้กันยังเนี่ย
ใบ้แล้วก็บอกทางเราด้วยนะครับว่าเอ้า
มามาพร้อมกันได้นะ
ที่ยังอยู่ใน
ทางไหน
สภาพอย่างโอ้ย
ผมมาอยู่ในนี้แล้วเนี่ย
ทางนู้นเหรอโอเค ดูตามมือนะครับว่าชี้ไปทางไหน
กำลัง
เออ Zero Dam แบบที่ผมรัก
ตาย
ทีนี้ก็มาโดนนูกเลยนะ
อยู่ในห้องนี้ไปสับออกสับออก
เออพี่เลยเนี่ย
ผม
จุดสุดท้ายแล้วหรือเปล่าถ้าได้สับตรงนี้
ผมมาโดนนูกแล้วเนี่ย
อ๋อเออว่ะ มา Warfare
เรียบร้อย
โห Rift Warfare นะครับแผนที่ Ascension
เพลงโคตรเพลงโคตรแบบโคตรหนุกเลย
ว้าโคตรดีนะ
โคตรดี
มายังมายัง
เพราะว่าเขาทำดีมากเลยนะทุกคน
ผมกำลัง กำลังลงเครื่องบิน
อยากให้ทุกคนได้ลองมาเก็บกันดูนะครับ
นี่กับพี่ใน
ก็ครบรอบหนึ่งปีนะ
ไง
หลบไม่พ้นอะพยายามจะหลบ เฮ้ย
ถึงพื้นละ
โดนแล้ว
เรา
พี่แบงค์รอพี่แบงค์รอพี่แบงค์พี่แบงค์ยังไม่ถึงไหนเลยดูดูดู
โดนนุกแล้ว มาแล้ว เอื้อ
เฮ้ยกดท่าได้ปะ
มาโดนนุก มาแล้วนะเหมือนจะมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมพี่
อยู่บนเครื่องแล้วเนี่ย น่าจะได้แล้วนะ
ไปพี่เจ็ดมาก
อยู่บนเครื่องแล้วตอนนี้
เออ
ใช่จุดเริ่มต้นปะ
เออเออเรามาเรามานี่เรามานี่เดี๋ยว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 เราเรามานี่เรามาเรามาก่อน
ฉากเริ่มต้นปะเนี่ยเหมือนเลยอะ อ๋อไม่ใช่มาข้างบนเลย ผมมาแล้ว ไข่ทองคำ
เก็บเลยพี่เก็บเลย
<laughs> โอเค
เออ
โอ้โคตรเท่นับถอยหลังเลย
พี่จะโดนเราก็เก็บเลย
โอ้อย่างสวยอ่ะ คือต้องมีจริงๆนะทุกคนมันเท่มาก คือแบบมีไว้ประดับคลังได้ฉายาด้วยนะอันนี้ มูลค่ารังนกทองคำเนี่ยก็จะอยู่ที่สองล้านนะครับ ถือว่าไม่น้อยเลยนะทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปเก็บกันนะครับ ได้ในส่วนของตัวฉายาด้วยนะ ไว้ใส่รูปโปรไฟล์ได้ด้วย เอาละครับ เอาเป็นว่าก็ลองไปเก็บกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย